สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาเจอกับครูปุ๊ในคาบเรียนของวิชาภาษาไทยนะคะ ซึ่งวันนี้นะครูปุ๊ก็จะมีสระมาให้เด็กๆได้ทบทวนกันอีกครั้งหนึ่ง ครูปุ๊จะนำมาสระมาทบทวนให้กับเด็กๆในรูปแบบของนิทานสร้างความสนุกสนานเพลิดเพลินให้กับเด็กๆนะคะ ซึ่งนิทานของครูปูนี้ก็จะเกี่ยวกับสระที่เราจะรู้กันในวันนี้แหละ ถ้าเด็กได้ฟังนิทานของครูปูแล้ว เด็กๆก็จะร้องว่า อ๋อ จำได้จำได้ แน่นอนค่ะ เด็กๆ พร้อมแล้วนะ หาที่นั่งมาฟังนิทานกันเลย นิทานชื่อว่า สองเกลอผจญภัย สวัสดี ฉันอยู่ตรงนี้ไงล่ะ โอ้โอ ฉันย้ายมาอยู่ตรงนี้แล้วนะ อยู่ตรงภูเขา เด็กๆมองเห็นฉันไหม ฉันอยู่ตรงหน้าของเด็กๆนี่เอง แต่เอ๊ะ ใครแอบดูเราอยู่นะ ฉันเอง เธอจะไปไหนหรอ ฉันขอไปด้วยได้ไหม ฮ่า ได้สิ เฮ้ย เด็กเห็นเราแล้ว รู้แล้วสินะ ว่าพวกเราคือสระอุ ส่วนเราก็คือสระอึ หน้าตาของพวกเราไม่เหมือนกัน แต่เสียงของพวกเราสั้นนิดเดียว จำได้ง่าย ไหน เด็กๆเรียกชื่อเราอีกครั้งสิ สระอุ สระอึ ขอบใจนะเธอ ฮ่า ดีใจจัง เด็กๆจำพวกเราได้แล้ว ในป่าแห่งหนึ่ง เจ้าสระอุและสระอึกำลังเดินเข้าไปในป่าใหญ่ เพื่อที่จะไปรู้จักสิ่งต่างๆที่อยู่ในป่า พอเขาเดินเข้าไป ปรากฏว่าเจ้าสระอุและสระอึไปเจอกับสัตว์อะไรนะ มีกระดองด้วย เด็กๆรู้ไหม ใช่แล้ว ไปเจอกับเจ้าต่อเต่าต้วมเตี้ยม เจ้าสระอุกับสระอึ เดินมาทักทายเจ้าต่อเต่า ถ้าพวกเรามาผสมกับเจ้า เสียงจะเป็นอย่างไรนะ อยากรู้จัง เจ้าต่อเต่าก็บอกว่า ได้เลย สระอุพูดว่า ตัวฉันต้องอยู่ใต้ตัวเธอนะ ไหนลองดูสิ ตอ อุ ตุ เอาอีกครั้งอีกครั้งอีกครั้ง ตอ อุ ตุ สระอึ ออกเสียงตามสระอุ หัวเราะชอบใจ แล้วพูดว่า กลิ่นเต่าตุตุ <laughs> ฮ่าฮ่าไหนลองดูสิฉันบ้างฉันบ้างสระอึบอกว่า ฉันก็อยากจะไปอยู่ด้านบนตัวเธอนะ ไหนลองดูสิ ตอ อึ ตึ ตอ อึ ตึ ว้า เสียงของพวกเราไม่เหมือนกันเลย เมื่อเจ้าสระอุและสระอึได้เล่นสนุกกับเจ้าต่อเต่าแล้ว ก็เดินทางต่อไปเรื่อยๆ อุ๊ย มาเจอบ่อน้ำสีฟ้า สวยมากๆเลย แต่เอ๊ะ อะไรอยู่ตรงนั้นน่ะ ว้าว นี่รอเรือนี่นา สระทั้งสองก็เดินเข้ามาหาเจ้ารอเรือ แล้วพูดขึ้นว่า รอเรือน่านั่งมากเลย เด็กๆอยากจะรู้ไหม ถ้าเราไปนั่งที่รอเรือ เสียงของเราจะเป็นอย่างไร ไหนไหนไหน ลองดูสิ เจ้าสระอุไปนั่งที่รอเรือก่อน แล้วออกเสียงว่า รออุรุ ต่อด้วยเจ้าสระอึไปนั่งที่รอเรือเหมือนกัน และออกเสียงว่า รออึรึ เมื่อทั้งคู่ได้อยู่คู่กันบนเรือ ก็หัวเราะชอบใจ <laughs> สนุกจังเลย แล้วก็ออกเสียงแข่งขันกันอีกรอบหนึ่ง เจ้าสระอุออกเสียงก่อน รออุรุ สระอึออกเสียงตาม รออึรึ ว้าว วิเศษมากๆเลย ตอนนี้เจ้าสระอุและสระอึเหนื่อยแล้ว อยากจะกลับบ้านจังเลย แต่ทั้งสองสระยังกลับบ้านไม่ได้ค่ะเด็กๆ เพราะว่าก่อนที่เจ้าสระอุและสระอึจะกลับบ้าน จะต้องอ่านคำผสมสระอุและสระอึให้ได้ก่อน เอ๊ะ ทั้งสองกลัวจะอ่านผิด ก็เลยขอให้เด็กๆ มาช่วยอ่านไปพร้อมๆกันได้ไหม พร้อมแล้วไปกันเลย ฝึกอ่านคำผสมสระอุและสระอึกัน คอควายผสมกับสระอุ อ่านว่า คออุคุ และถ้าผสมกับสระอึอ่านว่า คออึคึ จอจานผสมกับสระอุอ่านว่า จออุจุ จอจานผสมกับสระอึอ่านว่า จออึจึ หอหีบผสมกับสระอุอ่านว่า หออุหุ หอหีบผสมกับสระอึอ่านว่า หออึหึ ออ่างผสมกับสระอุอ่านว่า ออุอุ ออ่างผสมกับสระอึอ่านว่า ออึอึ ปอปลาผสมสระอุอ่านว่า ปออุปุ ปอปลาผสมสระอึอ่านว่า ปออึปึ เฮ้ เด็กๆ ช่วยเจ้าสระอุกับสระอึอ่านคำผสมกับพยัญชนะถูกหมดทุกคำเลย เก่งมากๆเลยเด็กๆ สระอุและสระอึจะขอตัวกลับบ้านก่อนนะ บ๊ายบายเด็กๆ เจ้าสระอุและสระอึก็เดินทางกลับบ้าน แล้วก็ถึงบ้านอย่างปลอดภัยเรียบร้อยแล้ว เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ พอที่จะเข้าใจการอ่านคำผสมสระอุและก็สระอึจากการฟังนิทานของครูปุ๊กกันแล้วนะ ตกลงว่าเจ้าสระอุและสระอึเป็นสระเสียง ตอบพร้อมๆกันค่ะ เก่งมาก เป็นสระเสียงสั้น รูปร่างหน้าตาของเขาก็ไม่เหมือนกัน สระอุ เขาจะเขียนไว้ตรงไหนคะเด็กๆ สระอุจะเขียนไว้ตรงใต้พยัญชนะใช่ไหมคะ ส่วนสระอึล่ะคะเด็กๆคะ เราจะเขียนเข้าไว้ตรงไหนคะ สุดยอดค่ะ ส่วนสระอึ เราจะเขียนเข้าไว้บนตัวพยัญชนะ เด็กๆทุกคนสามารถจดจำกันได้แม่นยำแล้วใช่ไหมคะ ครูปุ๊อยากจะบอกคนเก่งทุกๆคนว่า ให้ไปฝึกอ่าน เขียน ทบทวนสระอุและสระอึกันอย่างสม่ำเสมอนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในบทเรียนต่อไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ